สวัสดีครับเด็กๆทุกคนเด็กๆครับเด็กๆได้เรียนรู้การแก้โจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบไปแล้วสามคลิปนะครับเป็นโจทย์ปัญหาโดยทั่วๆไป โจทย์ปัญหาที่มีคำว่ามากกว่าโจทย์ปัญหาที่มีคำว่าน้อยกว่าคลิปนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้การแก้โจทย์ปัญหาการบวกและการแก้โจทย์ปัญหาการลบในอีกรูปแบบหนึ่งครับรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้น ลองไปดูในคลิปกันครับมาดูโจทย์ปัญหาข้อแรกกันครับเด็กๆครับเห็นโจทย์ปัญหาแล้ว ก็ไปอ่านโจทย์กันเลยมาอ่านพร้อมๆกันครับปิ่นเก็บมะละกอได้สิบเจ็ดผลปิ่นจะต้องเก็บมะละกออีกกี่ผล จึงจะได้มะละกอทั้งหมดสามสิบผล อ่านโจทย์เสร็จแล้วตอบคุณครูหน่อยครับว่าโจทย์ถามอะไรครับโจทย์ข้อนี้ถามว่าต้องเก็บมะละกออีกกี่ผลใช่ไหมครับและโจทย์บอกอะไรบ้างครับโจทย์ข้อนี้บอกเราว่า ปิ่นเก็บมะละกอได้สิบเจ็ดผล แล้วก็บอกเราอีกครับว่ามะละกอทั้งหมดเนี่ยสามสิบผล ลองไปวาดรูปวางแผนหาวิธีคิดกันครับโจทย์ข้อนี้ต้องการเก็บมะละกอให้ได้ทั้งหมดสามสิบผลตรงนี้ครับสามสิบผลเก็บได้สิบเจ็ดผลครูจะเปลี่ยนสีส่วนที่เก็บได้นะครับสิบเจ็ดผลตรงนี้ครับสิบเจ็ดผล แล้วต้องเก็บเพิ่มอีกกี่ผลครับส่วนที่ต้องเก็บเพิ่มก็คือส่วนที่เป็นสีขาวตรงนี้ใช่ไหมครับเอ๊ะสิบเจ็ดบวกกับเท่าไหร่นะถึงจะได้สามสิบเราจะได้ประโยคสัญลักษณ์ว่าสิบเจ็ดบวกกับกล่องเท่ากับสามสิบเด็กๆครับประโยคสัญลักษณ์ในข้อนี้แตกต่างจากสามคลิปที่แล้วเลยใช่ไหมครับเพราะประโยคสัญลักษณ์ในข้อนี้เป็นประโยคสัญลักษณ์ที่มีตัวไม่ทราบค่าซึ่งโดยปกติแล้วเราจะหาค่าตัวไม่ทราบค่าโดยการใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการการลบครับซึ่งจากความสัมพันธ์ของการบวกและการลบจะได้ว่าสามสิบลบด้วยสิบเจ็ดเท่ากับกล่องครับว่าแต่สามสิบลบด้วยสิบเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่นะ คุณครูตั้งลบให้แล้วครับสามสิบลบด้วยสิบเจ็ดเท่ากับสิบสามครับเพราะฉะนั้นตัวไม่ทราบค่าของเราก็คือสิบสามนั่นเองจากรูปที่เราวางแผนไว้สามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อีกหนึ่งแบบครับ เขียนยังไง ไปดูกันครับต้องการเก็บสามสิบผล เราเก็บไปแล้วสิบเจ็ดผล เพราะฉะนั้นก็เอาส่วนที่เก็บไปแล้วออกไป เพื่อหาจำนวนที่ต้องเก็บเพิ่มใช่ไหมครับ สถานการณ์ที่มีการเอาออกเป็นสถานการณ์การการลบครับ เมื่อเป็นสถานการณ์การลบ สามารถเขียนแสดงด้วยประโยคสัญลักษณ์การลบได้ว่า สามสิบ ลบด้วย สิบเจ็ด เท่ากับกล่อง และ สามสิบ ลบด้วย สิบเจ็ด เท่ากับเท่าไหร่ครับ เด็กๆครับ เราตั้งลบกันไปแล้วเมื่อสักครู่ สามสิบ ลบด้วย สิบเจ็ด เท่ากับ สิบสาม นั่นเอง ว่าแต่ สิบสาม เนี่ยเป็นคำตอบที่ถูกต้องไหมนะ ลองใช้ความสัมพันธ์ดูครับ สิบเจ็ด บวก สิบสาม เท่ากับ สามสิบ ดังนั้นจากความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ เราสามารถสรุปได้ว่า สิบสาม เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ โจทย์ปัญหาในข้อนี้จึงตอบว่าปิ่นต้องเก็บมะละกออีก สิบสาม ผลครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ โจทย์ปัญหาที่มีตัวไม่ทราบค่า อาจจะมีความซับซ้อนเล็กน้อยนะครับ แต่ไม่เกินความสามารถของเด็กๆแน่นอน ลองไปดูโจทย์ปัญหาข้อถัดไปกันครับ อ่านโจทย์กันก่อนเลยครับ ปุ๊มีส้ม ยี่สิบห้า ผล ให้น้องไปแล้วเหลือ เก้า ผล ปุ๊ให้ส้มน้องไปกี่ผล เด็กๆครับ โจทย์ปัญหาข้อนี้ถามว่า ปุ๊ให้ส้มน้องไปกี่ผลใช่ไหมครับ และโจทย์บอกอะไรเราบ้างครับ โจทย์บอกเราว่า บอกว่าอะไรครับ โจทย์บอกว่า ปุ๊มีส้ม ยี่สิบห้า ผล ให้ส้มน้องไปแล้วเหลือ เก้า ผล ลองมาวาดรูปวางแผนหาวิธีคิดกันครับ ทั้งหมดมี ยี่สิบห้า ผล ตรงนี้ครับ ยี่สิบห้า ผล ให้น้องไปกี่ผล ไม่รู้ครับ รู้แต่ว่าเหลืออยู่ เก้า ผล ส่วนที่เหลือ เก้า ผลครูเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับ นี่คือส่วนที่เรารู้ เพราะฉะนั้น เราจะได้ประโยคสัญลักษณ์ว่า ยี่สิบห้า ลบด้วยกล่องเท่ากับ เก้า ครับ เอ ยี่สิบห้า ลบด้วยกล่องเท่ากับ เก้า เป็นประโยคสัญลักษณ์ที่มีตัวไม่ทราบค่าครับ ถ้าเราใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบจะได้ว่า ยี่สิบห้า ลบด้วย เก้า เท่ากับกล่องครับ ยี่สิบห้า ลบด้วย เก้า เท่ากับเท่าไหร่นะ คุณครูตั้งลบไปแล้วครับ นี่ครับ ยี่สิบห้า ลบด้วย เก้า เท่ากับ สิบหก ครับ เพราะฉะนั้นตัวไม่ทราบค่าของเราในข้อนี้ก็คือ สิบหก นั่นเอง ยี่สิบห้า ลบด้วย สิบหก เท่ากับ เก้า ครับ โจทย์ปัญหาในข้อนี้สามารถเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อีกแบบหนึ่งครับ เด็กๆลองมาวิเคราะห์โจทย์ไปพร้อมๆกันครับ มีส้มทั้งหมด ยี่สิบห้า ผล ให้น้องไปแล้วเหลือ เก้า ผล อยากทราบว่าให้น้องไปกี่ผลใช่ไหมครับเราก็ต้องนำจำนวนทั้งหมด เอาส่วนที่เหลือออกไปเก้าผล ก็จะทราบครับว่าให้น้องไปกี่ผลเพราะฉะนั้นสถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์ที่แสดงการเอาออกเมื่อเป็นสถานการณ์ที่แสดงการเอาออกเป็นสถานการณ์การการลบครับสถานการณ์การลบสามารถเขียนแสดงด้วยประโยคสัญลักษณ์การลบ ซึ่งเราจะได้ประโยคสัญลักษณ์ว่า ยี่สิบห้า ลบด้วยเก้าเท่ากับกล่องครับ ยี่สิบห้า ลบด้วยเก้าเท่ากับเท่าไหร่นะเมื่อสักครู่เราได้ตั้งลบไปแล้วครับเพราะฉะนั้น ยี่สิบห้า ลบด้วยเก้าเท่ากับ สิบหก ครับว่าแต่ สิบหก เป็นคำตอบที่ถูกต้องไหมครับเราสามารถใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบตรวจสอบได้ครับ สิบหก เป็นผลลบบวกกับ เก้า ซึ่งเป็นตัวลบ เท่ากับ ยี่สิบห้า นั่นก็คือตัวตั้งเพราะฉะนั้น สิบหก จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับดังนั้นโจทย์ปัญหาในข้อนี้จึงตอบว่าปุ๊ให้ส้มน้องไป สิบหก ผลครับเด็กๆพอจะเข้าใจเพิ่มขึ้นแล้วใช่ไหมครับเพื่อเพิ่มความเข้าใจให้กับเด็กๆลองไปดูโจทย์ปัญหาอีกสักข้อหนึ่งครับก่อนอื่นมาอ่านโจทย์ไปพร้อมๆกันครับชูใจมีมังคุด สิบสี่ ผล กินไปแล้วเหลือมังคุด หก ผล ชูใจกินมังคุดไปกี่ผล เด็กๆครับโจทย์ข้อนี้ถามอะไรครับโจทย์ข้อนี้ถามว่า อะไรนะ อะไรนะครับ โอเคเก่งมากครับโจทย์ข้อนี้ถามว่าชูใจกินมังคุดไปกี่ผล และโจทย์บอกอะไรเราบ้างครับโจทย์บอกว่า ชูใจมีมังคุดสิบสี่ผลครับ แค่นี้เหรอครับมีอะไรอีกนะ มีอะไรอีกนะอ่าใช่แล้วมีคำว่า กินไปแล้วเหลือมังคุดหกผลครับ ลองไปวาดภาพหาวิธีคิดกันครับชูใจมีมังคุดสิบสี่ผล นี่ครับสิบสี่ผล กินไปกี่ผลไม่ทราบครับ แต่ทราบว่าเหลือ กี่ผลครับ เหลือหกผลเพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ที่จะได้ก็คือสิบสี่ลบด้วยกล่องเท่ากับหกครับว่าแต่เอ๊ะ ถ้าเราใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบเราก็จะได้ว่า สิบสี่ลบด้วยหกเท่ากับกล่องครับสิบสี่ลบด้วยหกเท่ากับเท่าไหร่นะ เราลองหาคำตอบโดยการนับถอยหลังไปครับสิบสี่นับถอยหลังไปทีละหนึ่งก็เป็นสิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้าและแปดครับเพราะฉะนั้น สิบสี่ ลบด้วยหกเท่ากับแปดนั่นเองดังนั้นตัวไม่ทราบค่าของเราก็คือแปดครับแต่โจทย์ข้อนี้สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อีกแบบหนึ่งใช่ไหมครับเขียนแบบไหนนะเด็กๆลองมาพิจารณาจากภาพไปพร้อมๆกันครับ ทั้งหมดสิบสี่ผล อยากรู้ว่ากินไปกี่ผลแล้วเหลือหกผลแสดงว่าถ้าเราเอาส่วนที่เหลือหกผลออกไป ก็จะรู้ว่ากินไปกี่ผลใช่ไหมครับสถานการณ์ที่มีการเอาออกเป็นสถานการณ์การลบใช่ไหมครับเมื่อเป็นสถานการณ์การลบเด็กๆครับสถานการณ์การลบสามารถเขียนแสดงด้วยประโยคสัญลักษณ์การลบได้ จะได้ประโยคสัญลักษณ์ว่าสิบสี่ลบด้วยหกเท่ากับกล่องครับ เมื่อเราเขียนสิบสี่ลบด้วยหกเท่ากับกล่องแล้ว สิบสี่ลบด้วยหกเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยเมื่อสักครู่เราหาผลลบโดยการนับถอยหลังไปแล้วเท่าไหร่เอ่ยเท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับแปดนั่นเองใช่แล้วครับเท่ากับแปดว่าแต่แปดเป็นคำตอบที่ถูกต้องไหมครับ แปดเป็นคำตอบที่ถูกต้องเพราะอะไรครับเพราะ แปดบวกหกเท่ากับสิบสี่ซึ่งเท่ากับตัวตั้งดังนั้นโจทย์ปัญหาในข้อนี้จึงตอบว่าชูใจกินมังคุดไปแปดผลครับโจทย์ปัญหาข้อสุดท้ายคุณครูจะให้เด็กๆแก้โจทย์ปัญหาด้วยตัวเองนะครับไปดูโจทย์กันครับ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับคำตอบเป็นเท่าไหร่เอ่ยเท่าไหร่นะเดี๋ยวไว้ไปดูเฉลยครับแล้วมาดูกันว่าของใครถูกบ้างก่อนอื่นไปอ่านโจทย์ก่อนครับตุ๊กมีเงินสิบห้าบาทต้องเก็บเงินอีกกี่บาทจึงจะซื้อหนังสือราคาสี่สิบบาทได้พอดีอ่านโจทย์เสร็จแล้วโจทย์ข้อนี้ถามว่า ต้องเก็บเงินอีกกี่บาทครับและสิ่งที่โจทย์บอกโจทย์บอกเรามาว่าตุ๊กมีเงินสิบห้าบาทนอกจากนั้นบอกเราอีกครับว่าหนังสือราคาสี่สิบบาทลองไปวาดรูปเพื่อวางแผนหาวิธีคิดกันครับหนังสือราคาสี่สิบบาทครับนี่ครับสี่สิบบาทมีเงินสิบห้าบาทส่วนนี้ครับสิบห้าบาท ต้องเก็บเพิ่มอีกกี่บาท ส่วนนี้คือส่วนที่ต้องเก็บเพิ่ม เราจะได้ประโยคสัญลักษณ์ว่า สิบห้า บวกกล่องเท่ากับ สี่สิบ ครับ ซึ่งถ้าเราใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ จะได้ว่า สี่สิบ ลบด้วย สิบห้า เท่ากับกล่อง สี่สิบ ลบด้วย สิบห้า เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย หาผลลบด้วยการตั้งลบครับ นี่ครับ สี่สิบ ลบด้วย สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบห้า ครับ เพราะฉะนั้นตัวไม่ทราบค่าของเราก็คือ ยี่สิบห้า นั่นเอง และถ้าเขียนประโยคสัญลักษณ์อีกแบบหนึ่งละครับ ลองมาวิเคราะห์โจทย์จากภาพที่เราวางแผนเมื่อสักครู่ครับ หนังสือราคา สี่สิบ บาท มีเงินอยู่แล้ว สิบห้า บาท อยากทราบว่าต้องเก็บเพิ่มอีกกี่บาท ก็นำราคาหนังสือ เอาส่วนที่มีอยู่แล้วออกไป สิบห้า บาท เราก็จะทราบทันทีครับว่าต้องเก็บเงินอีกกี่บาท สถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์ที่มีการเอาออก เป็นสถานการณ์การลบ สามารถเขียนแสดงด้วยประโยคสัญลักษณ์การลบได้ว่า สี่สิบ ลบด้วย สิบห้า เท่ากับกล่อง ซึ่ง สี่สิบ ลบด้วย สิบห้า เนี่ย เราได้ตั้งลบไว้แล้วนะครับ สี่สิบ ลบด้วย สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบห้า นั่นเอง และ ยี่สิบห้า เป็นคำตอบที่ถูกต้องไหมครับ ยี่สิบห้า เป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือเปล่า ยี่สิบห้า เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ เพราะ ยี่สิบห้า บวก สิบห้า เท่ากับ สี่สิบ ซึ่งก็คือตัวตั้งของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้น ยี่สิบห้า จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้อง โจทย์ปัญหาในข้อนี้จึงตอบว่าต้องเก็บเงินอีก ยี่สิบห้า บาทครับ เด็กๆพอจะเข้าใจเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาที่มีตัวไม่ทราบค่าแล้วใช่ไหมครับ เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้คลิปนี้แล้ว เด็กๆจะทราบว่าการแก้โจทย์ปัญหาทำได้โดย อ่านโจทย์ให้เข้าใจ วางแผนหาวิธีคิด ซึ่งอาจใช้การวาดรูป หาคำตอบ และตรวจสอบความสมเหตุสมผลครับ เด็กๆเรียนรู้คลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดนะครับ แล้วคลิปหน้าครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องอะไร ไว้ติดตามกันครับ สำหรับคลิปนี้คุณครูขอลาไปก่อน สวัสดีครับ